คนโลกสวย มองโลกในแง่ดีมันก็ดีนะคะ แต่สภาวะโลกมันเปลี่ยนไปเราก็ต้องปรับตัว ตื่นตัวไม่ใช่ตื่นตูมนะคะ เตรียมอะไรไว้บ้าง ข้าวสารอาหารแห้ง พวกพลังงาน แก๊สหุงต้ม ไฟแช็กไฟฉาย อะไรต่างๆที่เราจะต้องจำเป็นจะต้องใช้ แล้วก็ยารักษาโรคด้วย ยารักษาโรคด้วยนะคะ ที่พูดไม่ได้ให้ตื่นตูมนะคะ เพียงแต่เป็นการตื่นตัวเอาไว้ก็ดีค่ะ เพราะว่าต่างชาติหลายประเทศเขาก็ให้พลเมืองของเขามีการเตรียมอะไรไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ มีเอาไว้ติดบ้านก็ดีนะคะ ตุนๆเอาไว้หน่อยนะคะ ข้าวสารของแห้งของกินทั้งหลายนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็พวกพลังงานแก๊สหุงต้มไฟแช็กไฟฉาย เก็บเผื่อๆเอาไว้บ้างนะคะ ของกินของใช้ที่จำเป็นที่มันเก็บเอาไว้กินได้นานๆนะคะ อันนี้คือด้วยความปรารถนาดีไม่ได้มาพูดให้ทุกท่านต้องกังวลนะคะ โชคดีค่ะ อ๋อ อย่าลืมนะคะ อีกอย่างน้ำดื่มค่ะ น้ำดื่มขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องเก็บสะสมตุนเอาไว้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ถ่านไฟฉายพวกนี้นะคะ เกลือน้ำมันพืชค่ะ น้ำตาลอะไรพวกนี้นะคะ ของจำเป็นที่ต้องใช้อะค่ะ โอเคค่ะ โชคดีค่ะ